อันนี้นะครับจะเป็นการใช้ส่วนลดที่เป็นส่วนลดของสมาชิกนะครับ ใช้ร่วมกับรูปแบบของแอป โห CRM นะ โอเค เวลาเปิดแอปขึ้นมานะครับ เราจะสามารถเลือกเป็น QR code หรือว่า barcode ก็ได้นะครับ แสดงเลขลูกค้าแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็ทำการคีย์อาหารตามปกติเลยนะครับ โอเค ตอนชำระเงินเนี่ยก็ถ้ามีคูปองนะครับ ก็สามารถใส่ส่วนลดคูปองได้ก่อนเลยนะ หรือจะใส่ส่วนลดสมาชิกก่อนก็ได้นะครับ โอเค ผมจะลองสาธิตคูปองที่ใช้งานแล้วนะ อย่างเช่นคูปองเลขที่ใช้งานแล้ว โอเค จะขึ้น dialog แบบนี้นะครับ ว่าคูปองฉบับนี้ถูกใช้ไปแล้วนะครับ ก็คือใช้ไม่ได้นะ โอเค อันนี้คือการใช้คูปองซ้ำนะครับ ต่อมาการสแกนเลขสมาชิกก็เหมือนเดิมครับ กดที่ปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ จังหวะนี้ก็ให้เรานำรหัสลูกค้าตรงนี้นะครับ มาสแกนได้เลย ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ กดตกลง ก็จะได้รับส่วนลดครับ ต่อมาเราก็ทำการชำระเงินได้ตามปกติเลยนะครับ